แซ่บไหมคะลูก อืม แซ่บบ่ แอมบ่ แอมครั้ง แอมครั้งเยอะจ้ะโดยเยอะแม่ น้องอันดากินข้าว กินหมูกระทะกับพี่โซเฟีย ยืนให้แฟนคลับดูซิเสื้อ ดูสิ ได้เสื้อมาเมื่อวานเด็กวัยรุ่น อือหือสวยไหมคะ เนี่ยให้ดูยืนดีๆ อืมให้ดูชัดๆอืมสวยไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เปิดร้านนะคะ ดูอากาศวันนี้ข้างบนเขาหิมะตก จะมาวันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะคะ แม่ค้าหยุดค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้จะไปเดินเล่นกับน้องโซเฟีย จะไปเดินเล่น ร้าน นี่กับน้องโซเฟียนะคะ แล้วก็จะไปซื้อกับข้าวไปกินเนาะไม่รู้จะกินอะไรวันนี้ วันนี้มาแปลกๆนะคะแม่ค้าแต่งหน้า แม่ค้าแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ ปากแดง <laughs> ไม่มีแรงเดิน โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูร้าน เสื้อผ้านิดๆหน่อยๆเนาะ นี่ค่ะทุกคนสวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคน มาดูเสื้อผ้า อันนี้ก็สวย
Å, se, den var hvite.
อ่ะ อันนี้ก็สวยเนาะ สีดำก็สวย แต่มันแพง แต่มันยังไม่ลดราคาทุกคนค่ะ แต่ชอบตัวนี้มาก เนื้อใส่หน้าร้อน น่ารักดี โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปจ่าย เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันนะคะ ไปเจอกันที่บ้านค่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีค่ะหน่อยลูก โซเฟีย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ทำงานให้ดูนะคะ แม่ค้าจะมากินข้าวให้ดู นี่ ไม่ใช่ข้าวค่ะ กินหมูกระทะค่ะทุกคน กินหมูกระทะกับน้องโซเฟียแล้วคน ทุกคนค่ะ กำลัง ย่างเลย น้องโซเฟียกำลังย่างเลยค่ะ อืม หมูกระทะยั่วๆค่ะ อากาศไม่ดีข้างนอก ข้างนอกอากาศหนาว ได้อะไรร้อนๆแบบนี้ก็คงจะดีเนาะ เดี๋ยวให้ดูอากาศข้างนอกนะคะ หิมะตกมาอีกแล้ว นี่ หิมะตกมาอีกแล้วนะคะ
Den koker veldig, kanskje vi
อืม
Korona.
โคโรนาอะไรล่ะ นี่ คุณพี่เขาก็ ฟุตบอลก่อน ฟุตบอลก่อนจะมากิน เราก็กินไปก่อนนี่ โอเค มากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวลองชิม ลองชิมเนื้อก่อนนะคะทุกคน กับน้ำจิ้ม นี่ค่ะ กับน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มรสเด็ดมาค่ะมากิน อืม อร่อยไหมคะ อืม
Er bacon er ferdig?
True อ่ะ อืมอันนี้แม่ปิดผิดแล้วเนี่ย อืม มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ สวัสดี สวัสดีเป็นทางการนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สะใภ้นอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่ค้า อย่างที่บอกไม่ได้มาทำงานให้ดูแต่มากินให้ดูนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้แม่ค้าไม่ได้ทำงานค่ะ หยุดงานค่ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วยขาตั้งกล้องอยู่ที่ทำงาน ถ่ายแบบทุลักทุเลมากวันนี้ อืม อร่อย อืม น้ำจิ้ม อืม เห็ดอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ไปได้อยู่มาจากเลม่าเนี่ยทุกคน เหมือนเห็ดหอมอ่ะ อืม
Jeg kan smake at den her har vært i sukker.
ร้อน หืม ทำไมเหมือนไฟมันดับเลยลูก ตอนแรกซื้อเห็ดอันนี้มากะว่าจะไปทำกะว่าจะทำแกงแกงเห็ดนะคะทุกคนพรุ่งนี้ แต่วันนี้อยากกินไอ้น้องโซเฟียกับ แม่นี่แหละอยากกินหมูกระทะเนอะลูกเนาะ
Mhm.
ก็เลยเอามา อืม น้องโซเฟียจะทำเค้กให้กินด้วย คอยดูตอนท้ายคลิปว่าน้องโซเฟียจะทำเค้กอะไรให้กินนะคะ นางอยากกินเค้ก โอ้ยน้ำจิ้ม ซื้อแบบมาเป็นขวดมานะคะแล้วก็เอามา ตำพริกสดแล้วก็กระเทียมใส่อีก บีบมะนาวใส่แซ่บ อืม ให้เห็นแค่นี้ก็พอเนาะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆแซ่บๆ อากาศมันได้มากค่ะทุกคน บรรยากาศได้
Med
<laughs> แม่ตักผมให้ อืม อันนี้สุกยังคะลูก อันนี้ก็ เนื้อก็เอามาหมักเองนะคะทุกคนเนี่ย อยากกินแบบว่าไปนั่ง อยากกินอะไรแล้วออกไปนั่งแบบกินเหมือนที่เมืองไทยไม่ได้นะคะทุกคนที่นี่ต้องหากินเองทำกินเอง หืม
Ja, mamma. Jeg hadde med meg stekt ris, og så brukte jeg sånn her skje. Så tok en i klassen min og spurte meg om jeg spiste ris med en skoskje.
อืม อ๋อ อืม
Så begynte jeg å le.
พี่แฟรงค์ พี่แบงค์อยากกินกุ้ง เราไม่ได้ซื้อกุ้งมาเจอก็เลยออกไปซื้อกุ้ง อืม ตอนนี้แม่ค้าปากแดงมาก เวลาทำงานไม่ได้แต่งหน้านะคะ เพราะไปมันก็ ปิดนงปิดหน้าอยู่แล้วเนาะใส่หน้ากากอยู่แล้วเนาะ แม่ค้าสวยๆลูกค้าไม่ค่อยเข้า ข้าวโพด เอาข้าวโพดต้มใส่น้ำซุปด้วยหวาน อร่อย นะลูก แซ่บไหมคะลูก อืม แซ่บมากใช่ไหมคะ
ใช่
ให้ดูใกล้ๆให้ดูน้องโซเฟีย ดูน้ำจิ้ม อะไร
ดูน้ำจิ้ม
งงเยอะ อืม นานมากแล้วนะคะไม่ได้กินแบบเนี้ย เนอะลูกเนาะ อร่อยเนาะ แซ่บบ่
อือฮึ
แอมบ่
อืม
แอมครั้ง
อือฮึ
แอมครั้งเยอะจ้ะโดยเยอะแม่ น้องอันดากินข้าวกินหมูกระทะกับพี่โซเฟีย อืม เรียกน้องอันดาเรียกน้าเอ็มเรียกน้าโอ แล้วก็เรียกยายเล็กด้วย นะ ยายเล็กด้วย ระวังเพื่อนเสื้อนะ
อือฮึ
ยืนให้แฟนคลับดูซิเสื้อ ดูสิ ได้เสื้อมาเมื่อวานเด็กวัยรุ่นอือหือสวยไหมคะ เนี่ยให้ดูยืนดีๆ อืมให้ดูชัดๆอืมสวยไหมคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเดี๋ยวพี่แฟรงค์มาเอากุ้งเอาอะไรมากินต่อเนาะคลิปมันยาวแล้วสิบกว่านาทีแล้วค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุก
คนดูน้องโซเฟียแต่งหน้าเค้ก สำหรับเด็กอายุสิบสองปีได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ น้องชอบค่ะเพื่อนๆน้องชอบมากในการทำเค้กทำอะไรพวกนี้เนาะแต่ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย งานตกแต่งงานแบบ อย่างเงี้ยนางชอบเนาะพ่อเราเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสนับสนุนลูกเนาะ นี่คนสวยทำเค้ก <laughs> หืม โอเคนะคะ เดี๋ยวไปต้มกาแฟแล้วก็กินเค้กของน้องโซเฟียชิมเค้กของน้องโซเฟียนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้องกาแฟ น้องกาแฟน้องโซเฟียต้มกาแฟแล้วก็ ตัดขนมเค้กให้น้องนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองชิมนะคะว่าจะอร่อยไหม อืม เค้กตัวนี้ก็อร่อยดีค่ะแต่ว่า สำหรับเราเราอายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่อยากกินอาหารอะไรแบบหวานๆมากเกินไปเนาะแต่เด็กเขาก็ชอบ เด็กเขาจะกินชอบอะไรแบบหวานๆอะไรเงี้ยเขาก็กินได้เยอะแต่เราเรากินได้แค่นิดเดียว อืม แต่ก็ต้องลองชิมให้เขาหน่อยค่ะเขาจะได้มีกำลังใจเนาะ เราอุตส่าห์ทำ โอเคค่ะ อร่อยอร่อย ทานด้วยกันค่ะทานเค้กด้วยกันนะคะ